7พุศจิกายนผมอยู่ในองค์พระปฐมเจดีนะครับด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตกขององค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมก็เดินผ่านมาร้านหนึ่งเขาเขียนป้ายว่าเสริมดวงแก้ปิชงและอื่นๆอะไรเยอะแยะไปหมดก็เป็นที่สะดุดตาได้เดินรอบไปแล้วประมาณ2รอบของงานประจำปีองค์พระซึ่งยังไม่เริ่มจะเริ่มวันที่11 19พฤษจิกายนก็ ร้านนี้โอ้จัดร้านสวยงามมีของมงคลเต็มไปหมดทั้งไทยทั้งจีนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างซึ่งก็ได้เข้ามาดูบ้างแล้วนิดนึงเดี๋ยวให้ดูสินค้านะว่ามีเยอะมีน้อยอย่างไรซึ่งของแต่ละชิ้นก็ฝีมือประณีตงดงามมากเลยนะครับเดี๋ยวจะหาโอกาสคุยกับเจ้าของร้านนิดนึง เดี๋ยวอันนี้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวให้เขาแนะนำมีคุณป้าคนนึงเป็นลูกค้าอยู่คือตอนนี้เป็นช่วงกลางวันของวันจันทร์ก็คนไปทำงานนะครับถ้าเป็นบางช่วงก็จะคนยังไม่เยอะแต่ถ้ากลางคืนหรือบางวันวันหยุดคนจะแน่นถนนมากเลยนะคนจะเต็มไม่หมดเลยนะครับร้านค้าทั่ววัด เดี๋ยวคุณป้าซื้ออะไรบอกน้องเขานะครับผมขอสัมภาษณ์รายการหน่อยสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับครับชื่อธนกรชื่อธนกรเรียกสั้นๆว่าก่อนครับก็ผมสิทธิโชคช่องสิทธิโชคเก้านะครับ YouTube พามาเที่ยวชมเขาเรียกว่าร้านอะไรเอ่ยธนกรของมงคลเสริมดวงพูดดังๆนิดหนึ่งอ่าจะได้ยินชัดธนกรของมงคลนะครับเสริมดวงครับแนะนําสินค้าหน่อยรวมๆของร้านคืออะไรบ้างเอ่ยพาไปดูตรงไหนบ้างที่อยากจะแนะนากรุงเทพ จะเป็นองค์เทพพระแม่กวนิมมาสั่งกระจายหรือจะเป็นองค์เทพที่บูชาตั้งหน้าโต๊ะหน้าร้านสำหรับค้าขายโชคลาภเป็นดุซับอะไรพวกนี้ครับครับครับแล้วราคาชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนถึงชิ้นใหญ่เริ่มตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร <59 S 2> ่ห้าสิบเก้าบาทครับพี่ถ้าเป็น <59 S 1> ถ้าเป็นปรแงวงแจแหวนพว,พวกนี้นะครับเป็นแหวนโยกถ้าเป็นวงวงแจพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสริมดวง แกปีชงก็มีอืมแล้วใหญ่สุดแพงสุดตอนนี้ปีนี้วันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่อะไรเอ่ยยังอยู่ในร้านไหมหรือซื้อไปแล้วคือคืออะไรเอ่ยคืออะไรพาไปดูนะเรือเรือสำเภาจีนจีนับถูกต้องนะโอ้ยกแท้เลยนะราคาเท่าไหร่ครับอันนี้อยู่หมื่นเก้าหมื่นเก้าพันบาทใช่ครับลูกค้าโดยมากที่ขายขายมาเป็นคนไทยหรือคนจีน คนไทยครับช่าต่างชาติมีไหมต่างชาติก็มีส่วนมากจะไปเช่า,ชาไปเสริมธุรกิจธุรกิจของครอบครัวคืเป็นหน้าร้านนะครับตัวหนึ่งตัดซับโอ้หเยี่ยมมากขอสัมผัสเป็นบุญมือคือผมก็คงจะไม่ได้ซื้อไปทำอะไรนะ <laughs> มาชื่นชมซื้อบ้างบางส่วนแล้วสินค้าที่เป็นมงคลที่คนชอบมาใช้คำว่าเช่า มากที่สุดออกเยอะที่สุดคืออะไรเอ่ยพระพูที่สัดคนอิ่มกาเจ้าแม่กวนอิ่มหกลกซิ่วหกลกซิ่วใช่สามสามองค์ใช่ไหมไหนเอ่ยนี่ตัวนี้พระพุที่สัดตัวนี้แล้วจะเป็นขนาดประมาณไหนที่คนชอบ่อนมาเช่าซื้ออ่าสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วอันนี้ก็จะเป็นสิบแปดนิ้วไซส์นี้สิบแปดอันนี้มีลูกค้ามาจองไว้นะจองแล้วนะครับดีใจด้วยครับแล้วถ้าเป็นพวก เคยเจอไหมเดินเข้ามาหน้าดําเลยมีอะไรแก่ไหมมีไหมมีไหมฉันแนะนําอะไรแนะนําอะไรแล้วแล้วมีเดินกลับมาไม่หลังจากได้ไปแล้วหน้าผ่องขึ้นไหมมีไหมมาเลยครับหรอดีขึ้นไหมดวงดีดวงดีเลยดวงดีรวยเลยอย่างนี้ก็นี่ประเภทแบบรวยขึ้นเลยใช่ไหมพลิกหน้ามือเป็นหลังมือใช่ครับไม่ต้องถึงกับหลังฝ่าเท้าอ่ะมันมันเยอะจริงๆนะหมายถึงว่าของเยอะนะของมันหลากหลายครับอ่า ชิ้นเล็กๆก็มีมีทั้งงานทองเหลืองเรซินอะไรอีกยกอะไรกยกเนื้อไฟเบอร์มีขายทูบด้วยแล้วนี่อะไรเอ่ยก,กำยานกำยานกำยานทูบหกล่องอ,อะไรครับอันนี้จะเป็นทูบทูบญี่ปุ่น๋อมีทูบญี่ปุ่น้วยกล่องเท่าไรเดวนี้ร้อยห้าสิบบาทสามก้อนเอานี้ดีกว่ารายการพี่ๆเนี่ยช่องสิทธิโชคก็ทำมาหลายปีเนี่ยจับจุดได้คนชอบอะไรแปลกๆก็กจากทูบญี่ปุ่น,นอันนี้ก็คือใช้จุดในสปาเรียกว่ากำยานมีอะไรอีกที่แปลกๆ แล้วเราใกล้จะปีหน้าแล้วต้อนรับปีไก่ด้วยหรือเปล่าครับอันนี้อันนี้สิงสิงจีนอ่ามีอำนาจบาร,รมีอ๋อทุกอย่างจะมีความหมายหมดไม่จะเป็ไก่ไก่ไ <ขอ S 2> ก่พอเป็นเรื่องมงคลมีความหมายทั้งสิน้นมีหมดแม้นไม่มีเดี๋ยวก็จะมี <laughs> ไม่ใช่งั้นนะ <laughs> มีอยู่นะ,ะเพราะว่าคือ โดยมากเขาจะมุ่งเน้นไม่ขาวก็ทองใช่ไหมใช่แต่บางอย่างพญานาคเออทำเรื่องพญานาคในความเชื่อตำนานของไทยและความเป็นจริงที่คนเที่ยมีอภินญามียานเขาจะว่ามีหลายสี<ช>ได้หมดเลยได้หมดชอบกันหมดอย่างนี้ให้เช่าองค์ละเท่าไหร่เป็นบกแก้บเอาพริกให้ดูนาะทีดูนน,นี่พอพริกกลับนี้ก็จะมีเกล็ดทอง่อะเดี๋ยวดูพริกให้ดูอีกทีนี่อ่ะพริก นาพลิกแค่นี้นะมไม่ใช่ว่าไปเขย่าเขย่าไม่ใช่ไม่ขึอเเ็ดอ่าสวยงามมากสวยงามมากอันนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้บูชา799ดร้อยเก้าบเก้าเจ็ดแล้วเมื่อกี้ผมคุยกับคุณกรธนกรว่าเขาก็แนะนำว่ามีดวงแก้วซึ่งไปหามาเองแล้วก็ไม่ใช่ของที่สั่งเคาะหรือทำขึ้นเป็นแบบได้มาเหมือนจาก มอนประดานพญานาคจริงๆแนะนาให้ดูหน่อยอันนี้ก็แปลกนะเรื่องนี้แปลกนะสำหรับคนชอบเกี่ยวกับพญานาคนะอย่างอย่างลูกนี้นะครับอันนี้ต่างจากของของทาขึ้นยังไงถ้าของสงกับไฟนะตัวนี้นะครับเห็นไหมอะไอย่างเงี้ยอันนี้คือธรรมชาติพูดดังนิดนึงอันนี้คือนี่เป็นธรรมชาติธรรมชาติครับวิธีพิสูจน์เป็นยังไงง่ายเลยที่เอาไปแช่น้ำไว้ก็ได้แช่น้ำแต่แช่น้ำถ้าเกิดตัวตัวที่สังเคราะห์สังเคราะห์ออกมาเนี่ยสีจะล่อนหมด อ๋อแทแช่น้ําสังเคราะห์สีเจลอนสีเจลอนแล้วพี่ถามหน่อยในความคิดของพี่ไม่ใช่ว่าเขาผสมไปในแก้วที่เหมือนทําแก้วขวดโหลที่เป็นสีสีผสมไปก่อนได้ไหมไม่ีอย่อ่ะตัวไหนสังเคราะห์เปรียบเทียบหน่อยเอาสีเดียวกันมาเปรียบเทียบหน่อยสีเขียวแล้วกันสีเขียวตัวของจริงกับสังเคราะห์อันนี้อันไหนอ่าให้ให้คนให้อ่ะส่งไปไม่ต้องถูกมากถ้าคนดูดูคุณจะเดาว่าซ้ายหรือขวาว่า,วาเป็นของจริงหรือของปลอม ถ้าถามผมก็ยังไม่รู้ถามคนขายเลยแล้วกันตัวนี้ตัวไหนจริงนี่นี่คืนี้ของจริงด้านซ้ายตอนแรกของจริงด้านขวาอันนี้คือสังเพาะทําสีออกมาในในเทียบใกล้กันนะเห็นไหมมันก็ดูใกล้เคียงกันนะจะต่างกันยังไงนี่มันมันมันลอกอ๋อมันโดนข่วนลอกอะไรครับตัวนี้มันร่วงไปทีหนึ่งแล้วไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรใช่แล้วถ้าเกิดแตกขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนมากจะไม่ค่อยแตกถ้าแตกปุ๊บมันจะเป็นสีสีเขียวเลยครับสีเขียวลึกเข้าไปเลยคือของจริงแตกก็จะเป็นสีเขียวใช่ครับถ้าของปลอมแตกปุ๊บจะเหมือนแก้วแตกเป็นสีขาวเลยครับจะเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ทุกสีจะเป็นอย่างนี้ใช่ครับแล้วสีที่เราเห็นออกเขียวคือเขาเคลือบแค่ข้างนอกเหรอเคลือบแค่ข้างนอกเป็นอย่างนี้ทุกที่ส่วนมาก ส่วนมากเวลาลูกค้าบูชาก็คือเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่าครับสิ่งที่เขาจะบูชาไปเขาต้องการสัเงราะหรือของแท้คุยมาถึงตรงกลางเกิดมีคนสนใจถ่ายให้ดูคร่าวๆและละเอียดบางจุดน้องมาจากไหนเอ่ยแล้วร้านค้าอะไรยังไงอยู่ที่ไหนบ้างในแต่ละปีตะเวนหรือว่าอยู่กับที่ก็มีไปทุกจังหวัดครับพีโลอ่างทองอืระยองับ ไปทุกจังหวัดแฟนคลับช่องพี่ตอนนี้หมื่นห้าพันคนนะครับเกิดอยากรู้อ่าบางคนก็จะมาถามพี่เวลาคุยกันแสดงความคิดเห็นร้านนี้อยู่ที่ไหนอยากพบผมพี่ก็คงไม่มีเวลาตอบมากอาเชิญเลยเชิญแนะนําตัวเป็นการตอบแทนที่ได้มาพาแนะนําในการทํารายการติดต่อเบอร์ตามําบารเนี่ยครับตามนี้นะครับพูดไปด้วยแล้วกันชช่อร้านอะไรยังไงพนักรนเสริมดวงของมงคลนะครับเขาจะจหนายบอก วัตถุองค์เทพต่างๆยกแ้นํานเข้าจากเมืองเฮยนานก็มีเมืองจีนหลายเมืองหลายเมืองเบอร์โทร0979241129คุณธนากรครับครับโทรมาถามได้นะสอบถามราคาได้อ่าหรือตอนนี้ไปอยู่ในอะไรอย่างเงล้วสมมติบางคนโอ้อยู่ไกลมากเลยไม่เจองานไม่มาจังหวัดเขาเลยส่งถึงบ้านไหมโอนเงินมาส่งไหมไปส่งถึงเลยถึงบ้านเลยหมายถึงว่า ถ้าชิ้นใหญ่ยังไงจะส่งถึงจะส่งถึงไม่ไม่ได้ส่งขนส่งนะผมไปส่งเองไปส่งเองเลยตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ไปวางคิดตั้งไปวางให้ด้วยถึงถึงที่บ้านดยวางให้ด้วยจัดให้ด้วยตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงจะบริการอย่างนั้นถ้าถ้าใกล้ถ้าใกล้ใกล้กี่โลประมาณไม่เกินกี่โลร้อยโลร้อยโลลัศมีร้อยโลไปส่งในราคาตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปจริงๆรแล้วไปส่งให้ทุกที่ดิ อ้าวเดี๋ยวเขาซื้อ20อบาทชิ้นเล็กอะ่ะต,ต,ต, <c oughs> ต้องมาเอาเองนะแต่ถ้าเป็นองค์ใหญ่องค์เทพองค์ใหญ่เงี้ยลอ,อาเอาโด,โดยประเมินราคาสักกี่พันที่แบบอันเดี๋ยวไปส่งให้ครับๆๆชุดนี้นะ,ะชุดนี้ลูกค้าบูชาไป8,000 8,000อย่างเขาอยู่ที่ระยองเนี่ยต้องไปส่งเขาไปส่งแล้วก็บอกวิธีการสร้างอะไรยังไงออ๋และทําไมเราไม่ส่งทางขนส่งทั่วไปที่เขารับบริการส่ง แต่สองวิธีการบูชาลูกค้าก็จะไม่ได้ยังไม่รู้และอยากจะวางตรงไหนก็ไม่รู้อ๋อเรามีคําแนะนําให้ด้วยใช่คือลักษณะในการวางการตั้งหันตําแหน่งางไนเราต้องไปคุยคุยกันดีกว่าซึ่งตรงนี้น้องธนากรก็เหมือนเป็นแบบแนะนําได้เลยแนะนาได้ทุกเรื่องเลยทุกอย่างเลยทุกอย่างห่วงจุ้ยด้านนู้นด้านนี้ตั้งได้อ๋อว่าควรจะอะไรยังไงบอกได้เลย ทิศตำแหน่งห้องหัวปกติทั่วไปเขาจะเป็นเรียกว่าซินแสใช่ไหมพวกพวกทาพวกนี้แล้ว<ะ>อย่างนี้น้องธนกรเรียกว่าอะไรยังไงก็คือ,อเราไม่ต้องไม่ต้องไปแบบ คิดค่าตามสีแสอะไรเท่าไหร่แต่ว่าผมอาศัยไปว่าเราไปส่งรถแล้วก็ให้ความรู้แก่ลูกค้าเกิดบางคนสมมุติสมมุติคนไม่รู้จะเนาะเอ้ยหนุ่มคนนี้ไอ้คุณอะไรไม่ใช่สินแสหรือเปล่าต,ตอบเขาไงาผมก็รู้อไรจะตอบงองเี้ยอาฉันเชื่อถือได้ไหมเนี่ยเราศึกษามาอ,อ๋อศึกษามาแต่ว่าเราไม่ได้ไปเป็นธุรกิจของในเรื่องเป็นจริงเป็นจังไงที่ว่าเราขายกรุงเทพอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าเราเรารู้ตำแหน่งที่ทางในการตั้งอืมให้ลูกค้าอ๋อ ที่จะไม่วางมั่วนะ<ช>ก็คือถ้าดูก็คือสักประมาณ6 7 0 0ขึ้นไปป่ะได้ไหมหรือหรือหรือแปดพันขึ้นเท่านั้นถึงถึงจะไปส่งให้แล้วเอาสักประมาณเท่าไหร่สี่ห้าพันก็ไปส่งได้แล้วสี่ห้าพันก็ส่งถึงบ้านแล้วในรัศมีหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากจังหวัดไหนทุกจังหวัดครับผมไปส่งไปส่งให้ได้หมดเลยขอให้อยู่ดูดูดูสินค้าที่ลูกค้าสั่งคือพูดง่ายไปออกงานที่ไหน รัศสมีร้อยโลไปส่งให้ใหอย่างตอนนี้อยู่นครปฐมในวันนี้วันที่7พฤศจิกายนรอบทั่วไปนี้ไม่เกินร้อยโลไป,ไปอ,อ๋อมีแผนกส่งแล้วรวดเร็วทันใจไหมรอได้เลยป่ะ <c oughs> หรือว่าต้องรอเป็นอาทิตย์ <c oughs> <c oughs> ไปเลยหรือว่าไงไป,ไปเลยนะอ,อ,อ๋อมีแผนกบริการ <c oughs> ซึ่งก็คือผมเองเนี่ยแหละใช่ไหมครับปีี่อาเตบเปอะไรวะ ทองเปล่าเอรร้เปอร์เซนปีหกเขาบอกว่าเ,ออเสริมดวงแก้ปีชงชวดทอมักเมีย,ยลักกาเขาบอกปีเถอร้อยปอร์เซนต์อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลหรือตามศาสนาหรือตามอะไรแล้วแต่นะครับผมก็มานำเสนอนะมีหินมงคลโอ้เยอะมากตอนนี้ทำนานเป็นพิเศษ พอดีกำลังสนใจบางอย่างอยู่เหมือนกันมีะระฆังดเลยนะขอให้บงังลูกค้าเริ่มมาบ้างแล้วเริ่มบ่ายบายแล้ว ทั้งนั้นเลยนะครับเอาใครสนใจก็มาเที่ยวชมอยากซื้ออยากชมก็โทรถามเขาได้เลยนะครับโอเคขอบใจน้องมากเลยนะครับสวัสดีครับครับ